เออพี่อาร์ค กูบอกแม่ไปแล้วนะ ว่าจะย้ายมาอยู่กับพี่อ่ะ
แล้วแม่มึงไม่งงเหรอว่าทำไมมึงถึงมานอนกับสายรหัสอะ
บอกแม่ว่า ย้ายมาอยู่กับแฟน
มึงพูดแบบนั้นเลยเหรอ
แม่บอกว่าดีด้วยซ้ำประหยัดค่าหอดีแต่ว่าเดี๋ยวกูช่วยออกค่าไฟนะ
ไม่เป็นไรหรอกแฟนทั้งคนอะกูเลี้ยงได้
ไม่ได้ แม่สั่งผมว่าต้องให้ช่วยอะไรพี่บ้างห้ามมาอยู่ฟรีเฉยๆ
นี่มึงก็ช่วยทำตัวน่ารักไปวันไง นี่กูไม่ได้ให้มึงอยู่เฉยๆซะหน่อยนะ
ตั้งแต่คบกันนี่ปากหวานขึ้นเยอะเลยนะ
มึงรู้ได้ไงว่าปากกูหวานอะไหนมาลองชิม
ไม่ ชิม
ไม่ชิมด้วย
กูไม่หลงกลมุกลุงแก่ๆง่ายหรอกนะ
ใจร้ายนะมึงเนี่ย
เออพี่อาร์ค แล้วสรุปวันจับสายรหัสอะพี่ไปปะ
ไปดิ
แปลก พี่เจกับพี่ปุ่นบอกว่าปกติพี่ไม่ไปแน่นอนอะไองานวุ่นวายแบบเนี้ย
ที่ผ่านมาที่กูไม่ไปเนี่ยเพราะกูไม่มีแฟนแต่ว่าตอนนี้กูมีแฟนแล้วไงแล้วแฟนกูน่ารักมากด้วย กูจะปล่อยมึงคลาดสายตาได้ยังไงล่ะ
กูอ่ะ ก็น่ารักในสายตาพี่คนเดียวนั่นแหละคนอื่นก็ไม่มาสนใจกูหรอกนะ
เออ มึงอย่าลืมเอากล้องไปด้วยแล้วกันนี่กูใส่เมมแล้วก็กูชาร์จแบตให้แล้ว
กล้อง
ก็มึงเป็นแอดมินเพจ Engineer Cute Boy ไม่ใช่เหรอ ต้องถ่ายรูปลงเพจนี่
พี่รู้แล้วเหรอว่ากูเป็นแอดมินอ่ะ
แล้วมึงคิดจะบอกกูเมื่อไหร่ล่ะฮะ
ไม่กะบอกก็ด้วยซ้ำ แต่ไม่ได้ทำแล้วนะ ลาออกเรียบร้อยล็อกเอาท์จากโซเชียลทุกอย่าง ไม่ทำแล้วครับ
เนียนนักนะมึงเนี่ย
โกรธไหมอะ แต่จริงกูยอมรับนะ กูก็เขินเหมือนกันอะตอนที่พี่ส่งข้อความมา บอกว่าน่ารักบ้างแหละลบรูปบ้างแหละ นี่เห็นหมดเลยอะ
แล้วมึงคิดว่ากูไม่เขินเหรอที่มึงอ่านข้อความกูทั้งหมดแบบนั้นอะฮะ
ไม่เห็นหน้าเขินเลยน่ารักออก
นี่มึงคิดว่ามึงทำแบบนี้แล้ว กูจะหายโกรธเหรอ
อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
หายก็ได้
ง่ายจังมันก็จะยากกว่านี้ซะอีก
มึงอยากยากเหรอ ได้
เฮ้ยเฮ้ย